สวัสดีค่ะ น้องเจนะคะ เป็นธิดาคชสารค่ะ ประจำปี 2564 ค่ะ ก็เจก็มาจากโคราชนะคะ จากที่มีกระแสดราม่าที่ผ่านมานะคะ เจอยากจะบอกแล้วก็อยากจะยืนยันกับทุกคนนะคะว่าตัวเจอะค่ะ ไม่ได้รู้จักกับกองประกวดหรือว่ากับท่านคณะกรรมการเลยนะคะ เพราะว่าตัวเจอะค่ะ ไม่ใช่คนจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นคนที่เดินทางมาจากโคราชค่ะ แล้วก็จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ ผู้ที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายเนี่ยค่ะ ใน 3 คนที่เข้ารอบเนี่ยค่ะ ไม่มีใครเป็นคนที่สุรินทร์เลยนะคะ อีก 2 คนก็เป็นคนนนทบุรี แล้วก็เป็นคนบุรีรัมย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยที่ว่าเป็นเด็กเส้นหรือว่าล็อกมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นความจริงแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ข้อเท็จจริง แล้วก็ดูข้อมูลก่อนที่จะตัดสินอะไรนะคะ เจไม่สามารถไปบอกให้ทุกคนเชื่อแบบเจได้นะคะ แต่เจอยากให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็เข้าถึงข้อมูลค่ะ
น้องเจนน้ำหนักเท่าไหร่คะ
เจน้ำหนัก 100 กิโลกรัมค่ะ
โอเคค่ะ ยืนยันว่ากรรมการไม่ได้ล็อกนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ